สวนไบโอ ผมเล็งที่ไบโออยู่แล้วนะ เบิร์ดเรียบร้อย ใส่สุดให้เพื่อน ตีโอ้โหเวอร์ หรือว่าสกีนี้เสียงไม่บักวะ Nakroth เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์เวทเลยเหรอ
ใครที่กำลังหา ID RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
ผมอยากไปนะแต่ฝั่งเราไม่อยู่เลยวะ เมทเราก็โดน อย่างนี้ก็เวทไม่ได้นะ โอ้โดนเวทเลส ไม่ตาย สุดอย่างยอด ต้องแท็กเวลล่างก่อน หาตังค์รวยๆก่อนแผ่นนี้ Nakroth เล่นต้องหาตังค์รวยๆนะ อะไรแท็กได้ก็แท็กไปก่อน ตอนนี้ยิ่งโดนเวทเลสด้วยน่าจะหนัก โบมาโบมา ก็อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ก่อนแม็กล็อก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  เวอร์
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยฉีผักตบแน่ เล่ามาเล่ามาเล่ามา เฮ้ยสวย โอ้โหตันงี้ ของมันกล้ามเนื้อจัดอ้าวคาฟินี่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 ไหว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  มานะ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  โอ้โหเมื่อกี้โดนหมึกเชนนะดิ หมึกเชนจัด จริงๆเมื่อกี้เราควรได้นะผมกดผนิตรัวๆนะแต่มันแบบซีซีไม่พักเลย
ถูกโจมตี
ฉีแม่งผลักกูออกจากมังกร จะรู้อ่ะ โอ้อย่าตันกูเถอะกูขอล่า ไม่เจ็บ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  เฮ้ยมาอีกแล้ว ฆ่าดิเออ แม่งแรง <laughs> แล้วในนอนนี่แม่งไล่ชนเอ้ย นั่นบนเป็นยังไงอ่ะ หาตังเดียวครับผมเห็นไหมต้นเกมมันเล่นไม่ค่อยได้นี่พอเราเล่นแล้วพอเราตายแล้วมันก็เล่นไม่ได้แล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไฮโน่มันโซนวะ 10 วิรอได้บาบูแล้วเล่นได้ เย้โรดิออนไฮโน่เอ้ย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 
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ยกสอง
กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยอยา เฮ้ยโดนตีดเอ้า
An ally has been defeated.
โอ้ยทำไมมันคือตรงนี้มันติดวะมันเป็นอะไรวะเนี่ยคือตรงเนี้ย คือบั๊ก อ้าว ปล่อยกลางเหรอ
ป้อมเลน
มันไม่ลงมาตรงเนี้ยเอ้ยตรงนี้คิวโอ้โห
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ตัดหมดทรัพยากร
Myriad of stars.
เนี่ยนะถ้าเราได้ Nakroth เพื่อนไปหมดแล้วเราตัดหมดทรัพยากร
มังกรของเราถูกโจมตี
แล้วเรายังไม่ได้คิวเลยนะ <laughs> สัตว์จะมาลาซะหน่อย
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เลนล่างแม็กต้องมาถ้าแม็กไม่มาก็แตก
Your tower has been destroyed.
ไม่มาแตก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
โอเคแม็กอยู่ไหนแม็กอยู่บน คือเล่น Nakroth แล้วมันใช้การอ่านเกมเยอะนะ ผมว่านะ ช่วงนี้เล่นตัวนี้ตายบ่อยมาก <laughs> เออ เฮ้ยอะไรเนี่ย ทำไมหมึกมันฆ่าบ่อยจังอะ มันฆ่าไป4-0แล้วนะ แปลกๆว่ะเอ้ยรับคาเฟ่ โอ้ยเกือบโอ้ยตายอยู่ดี ได้ไหมโรลิออนเออได้อยู่ ฮะ มาคีด้วยเหรอ มีเล่นแม่งเลย โอ้โหรอดว่ะ อุตส่าห์หามุมเหลี่ยมมาให้มันผลักยากๆ อย่าตันอย่างนี้ อันนี้ผมจะรอคาเฟนี่เอาคีปนะ
Your tower has been destroyed.
ฟ้าหาคีปหาคีป สองไบโอ ผมเล็งที่ไบโออยู่แล้วนะ เฮโน่เฮโน่เฮโน่จะย้อนไปข้างบน ไหวไม่ไหวดูกัน ไหวปะ <laughs> ไว้กันเลยไม่กดวีคด้วย เล่นตรงนี้แล้วเมื่อยอ่ะไปเล่นเซฟิตดีกว่า โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ เฮ้ยแบบรัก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  ผมชอบดาวมากกว่านะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่ผมรู้สึกว่าผมถนัด Nakroth หอก <laughs> มันดูพิวๆใช่ไหมล่ะผมรู้สึกว่ามันพิวๆ อยากสอบถามโอ้อันนี้ยาวไปไหมคือแบบบางทีผม <laughs> อ่านยาวขนาดนี้ตอนเล่นไปด้วยไม่ได้นะสรุปให้ฟังได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ไปคนเลย เดินตามถนนเดินตัดป่า สำหรับ Nakroth ผมว่าพยายามเดินแบบ เคลื่อนที่ไปหาพุ่มอ่ะเข้าใจไหมเคลื่อนที่หลบ creep อ่ะ ไม่รู้นะว่าหมายถึงยังไงแต่ว่าถ้าจะแยกดันอ่ะ ให้เคลื่อนที่แบบ หลบจาก creep อ่ะโอ้ย คือไม่ให้ creep มันเห็นอ่ะเข้าใจปะ มันจะเกตฟริวปะ ปล่อยแม่งเลยเลยล่ะ <laughs> เรียกโบมารวม สับแข็งสับเกิดสับเคียวสับเคียวสับเกิดสับแข็ง cover carry ไว้นะ carry จะโดนแม็กนะ ระวังฉีผักนะอย่าดูก่อนว่าฉีตรงไหน เราโฟกัสที่ไวโอ กิ้งแล้วโอ้ยน่าใส่ เฮ้ยขังสวยยกปึก มันย้อนที่เดิม ไปเบิร์ด เบิร์ดเรียบร้อย ใส่สุดให้เพื่อน ตีโอ้โหเว้ย เอ้า เรียบร้อยอย่างนี้จบโรงเรียนจีน เอ้า จบบ้านเว้ยไม่สนใจคนแล้วเออ ตาย โอ้ ตัวเดียวมันกันบ้านได้เหรอ ไอ้เหี้ยแม็กมันช็อตอ่ะ <laughs> ดูดิ2,000 กว่าเออจบบ้านเลยดีกว่า เรียบร้อย เรียบร้อยครับเกมนี้ได้เรื่องแต่ไม่น่าได้ M ปะ บวก14ไม่ได้ M แต่ได้ที่2ก็ไม่แย่นะ ประมาณนี้ฮะ เฮ้ย